มากไหมไงถือว่ามากไหมเนี่ย มากกว่าเมื่อเช้าอีกเนี่ย มากไหม
ไม่รู้ก็ ก็ได้
ถังนี่มันใส่ทรายไว้ไหมเนี่ยมันต้องใส่ดิถ้าไม่ใส่ปิวไปหมดแล้ว
ใส่ไปแล้ว ตรงนี้มันจะข้ามทุกปีเนี่ย เนี่ยตรง รถเก๋งมันไม่กล้ามา มันพัดไหลเลย
พัดเคลื่อนที่เลยไง
ปีเออปีที่แล้วอ่ะ